Hey, what's up and welcome again. นี่คือพี่ชอนจาก English on Demand วันนี้เรามาดู lesson number two จากซีรีส์ใหม่ที่มีชื่อว่า Beginners to A two ช่วงนี้นะครับผมมี outdoor project เยอะมากเลยนะ ก็เลยไม่มีเวลามาทำวิดีโอให้นะ แต่วันนี้เรามาดู lesson number two จากซีรีส์นี้ วันนี้เราจะย้อนไปที่ lesson number one ทบทวนดูว่า lesson number one เนี่ยเราดูอะไรบ้างนะ มีอยู่สอง topic นะ lesson number one เราดูว่าประโยคคืออะไร sentence นะ What is a sentence ใช่ไหม A sentence เนี่ยต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งประธานและก็หนึ่งกริยาถึงเรียกว่า sentence ได้นะ แล้วก็ดู verb to be ในครั้งที่แล้วก็คือ was were is am are be และก็ been นะวันนี้เราก็จะดูสอง topic เหมือนกันนะ ดู subject verb agreement และก็ verb to be continue นะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูได้กันเลย Topic number one บอกไปแล้วว่า topic number one ก็คือ subject verb agreement ใช่ไหมภาษาไทยก็แปลว่าประธานกับกริยาเนี่ยจะต้องมีความตกลงกันใช่ไหมฟังดูแล้วมันแปลกๆใช่ไหมถ้าเราจะพูดอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบว่าเป็นภาษาไวยากรณ์ก็คือประธานกับกริยาเนี่ยจะต้องสอดคล้องกัน สอดคล้องกันยังไง ครั้งที่แล้วเราดูว่า what is a sentence ใช่ไหม sentence ต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง ประธานและก็หนึ่งกริยา ทีนี้เนี่ยประธานเนี่ยไม่ใช่ว่าประธานจะบวกกับกริยาแล้วเป็นประโยคได้เลยนะ แต่ประธานกับกริยาเนี่ยต้องสอดคล้องกันด้วยนะเราไปดูว่าประธานมีกี่ประเภทนะ แบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆก็คือ singular และก็ plural singular คืออะไร singular คือเอกพจน์ และก็ plural ก็คือพหูพจน์ แล้วก็ singular มีความหมายว่ายังไง singular ก็คือประธานที่เป็นหนึ่งนะหนึ่งคือ singular แล้วก็ประธานที่เป็นสองขึ้นไปเรียกว่า plural plural นะคือประธานที่สองขึ้นไป จากนี้ไปนะผมจะไม่บอกว่าเอกพจน์หรือพหูพจน์นะ จะบอกว่า singular หรือ plural แล้วก็ทบทวนนิดนึงนะว่าประธานเนี่ยอะไรเป็นประธานได้ใช่ไหมประธานก็คือคนสัตว์สิ่งของและก็สถานที่หรือว่าไอเดียความคิดพวกนี้สิ่งที่เราแตะต้องได้นะคือประธานได้หมดเลยนะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือว่าไอเดียเป็นประธานได้หมดเลย ทีนี้ประธานนะบอกไปแล้วว่ามี singular กับ plural นะจำไว้ singular กับ plural จะต้องสอดคล้องกับกริยานะ Topic number two ก็คือ verb to be continue เรามาดู verb to be วันนี้ให้จบว่าใช้ยังไงบ้าง บางคนจะเรียนมาแล้วว่ากริยาเนี่ยมีอยู่ สาม ช่องคือ present past แล้วก็ past participle แล้วก็หลายคนอาจจะเรียนมาแล้วว่า tense เนี่ยมีอยู่ สิบสอง tense แล้วก็มี past แล้วมี present แล้วก็มี future ใช่ไหม verb to be เนี่ยเรามาดูว่าจะใช้ยังไงกับ tense เหล่านี้ หรือว่าดูกับกริยา สาม ช่องนี้จะใช้ยังไงบ้าง กริยา สองคำแรกเลยก็คือ was กับ were was กับ were โอเค นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตไปแล้วใช่ไหมเรียก past ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไปแล้วแล้วก็จบในอดีตไปแล้ว เราก็ใช้ was กับ were Is am are is and are ถ้าเราจะใช้กับ tenses ก็คือ present tense หรือว่าจะเป็น present continuous tenses นะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือว่ากำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือว่าสิ่งที่ยังเป็นจริงอยู่ในปัจจุบันนี้นะเราใช้ is am are เราจะใช้ให้สอดคล้องกับประธานยังไง am นะใช้กับประธานที่เป็น I อย่างเดียวนะ is ใช้กับประธานที่เป็น singular แล้วก็ are ใช้กับประธานที่เป็น plural ส่วน you คำว่า you เนี่ยเป็นประธานที่เป็นหนึ่งก็ได้ แล้วประธานที่เป็นสองคนขึ้นไปก็ได้ แต่ว่า you เนี่ยจะใช้กับ are อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ you is นะ แต่เป็น you are ไม่ว่า you จะเป็นคนคนเดียว หรือว่าสองคนขึ้นไปใช้ you are be be ไม่ได้อยู่ที่กริยาสามช่องนะโอเค แต่ว่าเราจะใช้ be เนี่ยกับ future tenses นะที่บอกว่าสิ่งที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะเราใช้เช่นคำว่า will be นะ I will be there I will be uh, will be เหล่านี้คือ be ที่ verb to be ที่มันใช้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ได้อยู่ที่กริยาสามช่องโอเค แล้วก็คำสุดท้ายของ verb to be ก็คือ been been คำนี้วันนี้เราไม่ได้ดูไม่ได้เจาะลึกมากนะ been คำที่อยู่ในกริยาสามช่องช่องที่ สาม ที่เป็น past participle ของ verb to be คำว่า been โอเคเราใช้ใน perfect tenses นะวันนี้เราไม่ได้ไปดู perfect tenses ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าให้ได้ประผ่านหูผ่านตาไปว่า been เนี่ยเป็นกริยาช่องที่ สาม ของ verb to be ที่ใช้ใน perfect tenses โอเคทีนี้เราไปดูตัวอย่างประโยคที่ใช้ subject verb agreement และก็ verb to be มารวมกันโอเคเราไปดูตัวอย่างแรกเลยใช้คำว่า was นะ was ผมบอกไปแล้วว่า was เนี่ยใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์หรือว่าเป็น singular โอเคไปดูตัวอย่างประโยคนี้บอกว่า it was my mistake it was my mistake นะมันเป็นความผิดพลาดของฉันเอง it ตัวนี้เป็น singular โอเคทำไมเป็น singular เพราะว่า mistake เนี่ยเป็นหนึ่งเหมือนกันนะ it เนี่ยเชื่อมไปที่ mistake mistake เป็นหนึ่ง it ก็เลยเป็น singular โอเค แล้วก็เป็นความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้ว ก็เลยใช้ was it was my mistake มันเป็นความผิดพลาดของฉันเองที่เกิดขึ้นในอดีตและก็จบลงไปแล้วในอดีต ก็เลยใช้ it was my mistake ถ้าเราจะใช้ were จะทำยังไง were เนี่ยใช้กับประธานที่เป็น plural แปลว่าสองขึ้นไปใช่ไหม ถ้าเราใช้ were เนี่ย mistake เนี่ยจะเป็น mistakes นะมี s เข้าไป mistakes ในเมื่อที่ mistakes เนี่ยเป็นสองขึ้นไปใช่ไหม ประธานจะต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่าประธานในประโยคนี้เชื่อมไปกับ mistakes ก็เลยกลายเป็น they they were my mistakes they were my mistakes เพราะมี s ที่ mistakes ประธานก็เลยกลายเป็น they แล้วก็ verb ก็เลยกลายเป็น were เพราะว่า they เนี่ยคือว่าสองขึ้นไปใช่ไหม They were my mistakes. สิ่งเหล่านี้คือความผิดพลาดของฉันเอง ว่าความผิดพลาดเหล่านี้คือความผิดของฉันเอง โอเคมีโบนัสมาฝากด้วยนะโบนัสวันนี้ก็คือผมบอกไปแล้วว่า I เนี่ย I ที่เป็นฉันเนี่ยใช้กับ was ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และก็จบไปแล้วในอดีตเนี่ย I เนี่ยใช้กับ was แต่ว่าประโยคนี้ I ใช้กับ were ทำไม I ถึงใช้กับ were เราไปดูว่าประโยคนี้แปลว่าอย่างไงนะ If I were you, I would have bought that car นะ If I were you, I would have bought that car. ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ย ฉันซื้อรถคันนั้นไปแล้วนะทำไมเป็น were ไม่ใช่ I was you ทำไมไม่บอกว่า if I was you เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคุณไม่ได้นะเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาฉันเป็นคุณไม่ได้ก็เลยใช้ if I were you, I would have bought that car. โอเค นี่คือ bonus ไม่ใช่ I was you ไม่ใช่ if I was you แต่เป็น if I were you เพราะมันเป็นสมมติขึ้นมานะ เป็นเหตุการณ์ที่สมมติขึ้นมา แล้วก็มันเป็นจริงไม่ได้ เป็นความเป็นไปไม่ได้ ก็เลยใช้ I were. If I were you, I would have bought that car. ถ้าฉันเป็นคุณนะ ฉันก็ซื้อรถคันนั้นไปแล้ว ทีนี้มาดู is am are is am are is บอกไปแล้วว่าใช้กับประธานที่เป็น singular am ใช้กับประธานที่เป็น I แล้วก็ are ใช้กับประธานที่เป็น plural ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของประโยคที่เป็น is am are นะ is ใช้กับประธานที่เป็น singular ผมบอกไปแล้วนะ อย่างเช่นนี้นะ It is a pen นะ It is a pen เพราะว่า pen เนี่ยเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ It is a pen ถ้า pen นี่เป็นสองขึ้นไปจะทำไง They are pens นะ เติม s เข้าไปใน pen เนี่ยกลายเป็น they are pens นะเป็นหนึ่ง It is a pen ใช้กับประธานที่เป็น singular ทีนี้ am ใช้กับประธานที่เป็น I อย่างเดียวนะ I อย่างเดียวคือ I am a man. I am a man ฉันคือผู้ชายหรือว่าผมเป็นผู้ชายนะเมื่อวานเนี่ยผมเป็นผู้ชายอยู่ วันนี้ผมเป็นผู้ชาย แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมก็จะยังเป็นผู้ชายนะ เป็นสิ่งที่ always true แล้วสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่ยังถูกต้องอยู่ตลอดนะ ใช้ verb to be นี่ได้เลยนะ Are are บอกไปแล้วว่า are ใช้กับประธานที่เป็น plural ที่เป็น สอง ขึ้นไปใช่ไหม They are men. They are men นะพวกเขาเป็นผู้ชายนะ They are trees. They are trees พวกเขาเป็นต้นไม้ They are pens นะประโยคที่บอกไปแล้ว They are pens นะพวกเขาเป็นปากกานะ They are they เป็นสิ่งที่มากกว่า หนึ่ง ขึ้นไปเป็น สอง ขึ้นไปใช่ไหมเพราะว่าประธานในนี้ที่ใช้ verb to be เนี่ยประธานนี้อาจจะเชื่อมไปที่สิ่งของนั้นๆนะที่บอกว่า men นะเป็นผู้ชายหลายคนก็เลย they are men. Pens ที่เป็นปากกาหลายๆด้ามขึ้นไปก็เลย they are pens นะโอเค ตัวอย่างต่อไปก็คือคำว่า be นะ verb to be นะคำว่า be เนี่ยบางคนก็ไม่เรียกว่า verb to be แต่ว่าที่จริงแล้วก็เป็น verb to be เหมือนกันนะ เพราะเราใช้อยู่ใน be verb form และก็ใช้กับ sentence หรือว่าประโยคที่เป็น future tense นะ เป็นสิ่งที่บอกถึงอนาคตนะ ก็เลยใช้ be คำนี้มาช่วย อย่างเช่นประโยคที่ว่า I will be at the meeting tomorrow. I will be at the meeting tomorrow แปลว่าฉันเนี่ยจะไปประชุมพรุ่งนี้ หรือว่าฉันจะอยู่ที่ประชุมงานประชุมพรุ่งนี้ ใช้ I will be นะ มี will เข้าไป be เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์เหมือนกันนะ ประธานที่เป็น singular หรือว่า plural เนี่ยใช้กับ be ได้หมดเลย เพราะว่ามีกริยาที่เป็น will มาช่วยนะ I will be, they will be นะ เป็น หนึ่ง หรือว่า สอง ขึ้นไปใช้ be ได้หมดเลยคำสุดท้ายของ verb to be ก็คือคำว่า been นะไม่อยากให้ทุกคนมางงในคำนี้มากนะ แต่จะบอกง่ายๆว่า been คำนี้เป็นกริยาช่องที่ สาม ของ verb to be is, am, are และใช้ใน perfect tenses โอเค เอาตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่างนะ ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายนะ เอาให้หนึ่งตัวอย่าง อย่างเช่นประโยคนี้ที่บอกว่า I have been living in the United States since two thousand four อีกครั้งหนึ่ง I have been living in the United States since two thousand four เป็นประโยคที่ค่อนข้างยาวใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ พอเราไปเรียนเรื่อง tenses นะผมจะบอกให้อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เอาแค่นี้ไม่ต้องไปจำอะไรเยอะแยะมากมายกับ been เพราะว่า been เนี่ยเป็นคำที่ใช้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะ โอเค สุดท้ายนี้ก็มีนิทานมาฝากนะ เป็นนิทานภาษาอังกฤษ ก็ฝากให้ทุกคนนะที่มาดูในวิดีโอคลิปเหล่านี้นะ ให้ลองกดข้างล่างนี้นะ ลิงก์ข้างล่างนี้นะ ไปดูว่านิทานภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ไปลองฟังดูนะ เป็นนิทานที่สนุกสนุกนะ เป็นนิทานที่ beautiful และก็ relaxing นะ ไปลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ เป็น YouTube อีกช่องหนึ่ง ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และก็จะกดติดตามในช่องนั้นด้วยนะ วันนี้นะผม P' Shawn จาก ยู เอส เอ ต้องจากลาคุณไปก่อนแล้วเจอกันในวิดีโอคลิปต่อไป บ๊ายบาย